เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมปิยรัฐ จงเทพผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนาพรรคก้าวไกลครับ ขอร่วมอภิปราย สนับสนุนและตั้งคำถามนะครับรวมถึง พูดคุยในสภาแห่งนี้นะครับในญัตติเรื่องการเสนอการตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรครับท่านประธาน ก่อนอื่นเลยผมต้อง บอกก่อนว่าบ่อนการพนันที่เราเรียกกันอยู่ทุกวันนี้หรือการพนันที่เราเล่นกันเป็นกลุ่มเป็นคณะนั้นนะฮะ หลายครั้งนะครับไม่ได้อยู่ในที่มิดชิดไม่ได้อยู่ในที่ปกปิดหรืออยู่ในเคหสถานอย่างที่เราเข้าใจในทุกวันนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับครับว่าที่ผ่านมานั้นก็มีการละเล่นแบบนี้ตามประเพณีตาม ความนิยมของสังคมในแต่ละภูมิภาค อย่างเช่นกรณีงานวัดหรือแม้กระทั่งตลาดนัดก็ตามแต่อย่างที่เราทราบกันที่เป็นข่าวในล่าสุด ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ได้มีการไปคัดค้านแต่ไม่ได้ไปคัดค้านเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายแต่อย่างเดียวแต่ปัจจุบันนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องผิดกฎหมายหรือผิดพรบการพนัน แต่เป็นเรื่องของการฉ้อโกงหรือต้มตุ๋นมากกว่าครับท่านประธาน มีเรื่องของการ หลอกล่อต้มตุ๋นและอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายใช้เพื่อการ โกงพี่น้องประชาชน นะครับขอสไลด์ด้วยครับท่านประธานครับ นะครับ เรื่องนี้นะครับ เป็นบทเรียนครั้งสำคัญนะครับของผมว่า พอเราคิดว่าเป็นตลาดนัดข้างหน้าก็เป็นตลาดทั่วไปนะครับเป็นร้านค้าร้านขายเป็นการละเล่น บันเทิงผมจะเรียกว่าคาสิโนแบบ open air ก็ได้ครับท่านประธานครับเปิดเผยเลยครับเดินเข้าไปมีการละเล่นค้าขายสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ เข้าไปด้านในลึกๆครับเป็นวงเป็นวงครับเป็นซุ้มเป็นซุ้มครับท่านประธาน ที่แน่ๆก็คือว่าที่เห็นยืนล้อมวงอยู่นั่นนะฮะยืนเล่นกันอยู่นะครับเปิดเผยโล่งโจ้งแบบนี้ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ประชาชนทั่วไปครับท่านประธานแต่กลับเป็นกลุ่มหน้าม้าที่ทำกันเป็นขบวนการ สไลด์ต่อไปครับ นะครับเราจะเห็นว่า นี่คือผังที่ผมต้องยอมเสี่ยงชีวิตนะครับท่านประธานเข้าไปดูการละเล่นนี่หลายเดือนครับติดตามพฤติกรรมของกลุ่มลักษณะอย่างนี้ที่มีการจัดทุกเดือนครับ ก็จะมี ในส้มที่เห็นสีส้มๆนะครับผมขอเรียกในส้มแล้วกันนะครับ ส่วนในเหลืองนะครับสีเหลืองๆนั่นก็คือเป็นหน้าม้านะครับแล้วในแดงเนี่ยเป็นเจ้ามือครับ ส่วนน้ำเงินนั้นเป็น นั่นเป็นตัวเล่นหลักครับท่านประธานพอในส้มเดินผ่านเนี่ยเขาเรียกหมูฮะหมูมาแล้วนะครับจะทำยังไงให้หมูเข้าคอก ในเหลืองเนี่ยก็จะพยายามตะล่อมให้นายส้มเนี่ยเข้าไปในวงนะครับสุดท้ายแล้วคนที่ชักชวนหลักก็จะเป็นนายน้ำเงินนะครับทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะร่วมกัน โกงนะครับนายส้มคนนี้ทั้งๆที่นายส้มก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปเล่นการพนันหรอกครับเพราะว่าเขาเข้าใจว่านี่เป็นการละเล่นอย่างถูกกฎหมายเนื่องจากว่ามันมาเปิดกลางเมืองได้อย่างนี้ได้อย่างไรที่สำคัญคือก่อนจะไปถึงซุ้มลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอปลาเป้าปลาโป่งนะครับซึ่งแน่นอนครับปลาเป้าปลาโป่งก็เป็นการพนันในพรบการพนันนะครับแต่ว่าอยู่ในส่วนของหมวดของขอไข่ก็คือต้องขออนุญาตนะครับ คราวนี้พอเราไปดูต่อไปครับ จะเห็นว่าคุณไม่มีทางที่จะเล่นชนะเขาได้เลยครับเพราะสุดท้ายเจ้ากินรวบครับ เจ้ามือนะครับกินรวบนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เขาจะหลอกล่อคุณลงคุณเล่นสุดท้ายแล้วเจ้ามือกดสวิตช์ปุ่มเดียวครับ กล่องสีดำๆที่อยู่ใต้โต๊ะนั่นแหละครับจะทำหน้าที่พลิกเหรียญทันทีเลยครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือวงของเขาเรียกว่าซาโป้ยครับท่านประธานครับ ซาโป้ยก็คือสามแปดนั่นแหละครับสามกับแปดเหรียญหมุนหมุนหมุนเนี่ยแล้วก็ครอบลง ออกสามออกแปดเจ้ามือก็จะให้เราลงลงเดิมพันนะครับจบแล้วเขาก็กดสวิตช์นะครับพลิกเหรียญทันทีนะครับนี่คือตัวอย่างครับผมไปยืนดูนานเลยนะครับท่านประธานนะครับต่อไปครับสไลด์ต่อไปครับ นี่คือเหตุผลที่ผมกำลังบอกว่าสุดท้ายแล้วเรามีกฎหมายพรบการพนันเรามีกฎหมายท้องถิ่นมากมายให้ขออนุญาตสุดท้ายแล้วก็ออกช่องโหว่ทุกเรื่องนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่รัฐกำลังหลับหูหลับตาช่วยเหลือกันอย่างไรหรือไม่นะครับและที่สำคัญก็คือว่า พอมีขออนุญาตกลับกลายเป็นกฎหมายเพื่อเอื้อให้เกิดสวยใต้ดินมากกว่าที่จะเป็นการยับยั้งนะครับโดยเฉพาะการฉ้อโกงด้วยซ้ำไปนะครับมันไม่ใช่แค่การพนันอย่างเดียวการพนันยังเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคใช่ไหมครับแต่นี่เป็นการฉ้อโกงต้มตุ๋นเนี่ยนะครับผิดกฎหมายอาญาแน่นอนแต่กลับเปิดได้กลางเมืองนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราเห็นประจักษ์กับตาตัวเองฉะนั้นสุดท้ายนี้ผมจึงขอ เสนอว่าถ้าหากว่าจะมีการสนับสนุนกมธ.ชุดนี้เข้าไปดำเนินการต่อไปนะครับก็ฝากให้พิจารณาเรื่องนี้ด้วยว่าการพนันหรือกิจกรรมที่เกิดขึ้นการละเล่นตามประเพณีนี้มีความละเอียดอ่อนและมีรายละเอียดมากมายครับท่านประธานไม่ใช่แค่เป็นคาสิโนอย่างเดียวนะครับก็ฝากด้วยครับว่า ต่อให้มีคาสิโนที่ถูกกฎหมายการละเล่นเหล่านี้ก็ยังถูกจัดอยู่ในลักษณะของประเพณีนะครับซึ่งจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของการพนันเช่นเดียวกันฉะนั้นฝากท่านประธานด้วยครับไปสู่กรรมาธิการต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านกิติศักดิ์คณาสวัสดิ์เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจังหวัดมหาสารคามเขตหนึ่งครับท่านประธาน วันนี้จะขออภิปรายเกี่ยวกับเรื่องการ